สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับป้ากวางสาวโคราชในสวีเดนอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้ากวางมีเมนูผัดกะเพราปลาหมึกมาฝากกันด้วยนะคะ ผัดกะเพราปลาหมึกวันนี้สูตรเข้มข้นรสเด็ดแล้วก็เผ็ดมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมจ๊ะสีสันสวยงามใช่ไหมนี่วันนี้ป้ากวางมีข้าวร้อนๆมาด้วยนะคะ เดี๋ยวป้ากวางจะมาชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติของเขาอ่ะจะประมาณไหนนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยผัดแล้วก็อยากจะผัดนะคะ จะได้รู้รสชาติของเขาเนาะว่ารสชาติของเขาจะออกประมาณไหน นี่ โอ้โห ปลาหมึกหั่นเป็นแว่นๆจ้ะเพื่อนๆโอ้ย ข้าวก็ร้อนๆควันหุยๆเลยจ้า หิวข้าวไหมคะมากินข้าวด้วยกันมาจ้ะมา กรอบแท้จ้าเสียงกรุบกรุบกรุบเลย นี่ รสชาตินะคะเพื่อนๆ ออกจากรสชาติของ ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็หอมกะเพรามากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเผ็ดค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราผัดกะเพรานะคะเพื่อนๆ เราใส่พริกใส่กระเทียมนักๆหน่อยนะคะ เขาจะได้แบบว่าถึงพริกถึงขิงนะคะ สุดยอด โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูสูตรกันนะคะ สูตรนี้ง่ายมากแล้วก็อร่อยราดข้าวร้อนๆ สุดยอด เชิญจ้า อ้าม มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบสำหรับการทำผัดกะเพราปลาหมึกกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีปลาหมึกค่ะ หั่นแว่นเนาะ เป็นปลาหมึกตัวใหญ่พอสมควรค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะป้ากวางหั่นเป็นแว่นๆค่ะ แล้วเราก็เอามาแช่ในน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำบวกน้ำส้มสายชู เพราะว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยจะทำให้ปลาหมึกของเราไม่คาว แล้วก็ปลาหมึกของเราจะกรอบนะคะ แล้วก็จะมีพริกสด กระเทียม ใครชอบเผ็ดๆก็ใส่พริกเยอะๆได้ค่ะ ก็จะมีถั่วฟักยาว แล้วก็กะเพราค่ะ น้ำปลา ซอสหอยนางรม ผงชูรส ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำมันพืช น้ำตาลทราย มาเดี๋ยวเรามาตำพริกกระเทียมกันก่อนนะคะ กระเทียมใส่เยอะๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะได้ถึงเครื่องเนาะคะ พริกเนี่ยถ้าใครชอบเผ็ดๆก็ใส่ไปเลยเยอะๆ กวางใส่กำเบ้อเร่อเลยค่ะ อ่ะ โขลกจ้า เอาให้แบบเขาแตกๆเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เอาประมาณนี้พอนะคะ พอแตกๆค่ะ ตามความชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ใครอยากตำละเอียดละเอียดก็ได้เลยค่ะ นี่ ขั้นตอนแรกเราก็ตั้งกระทะนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ เอาประมาณค่ะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันพืชร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ พอน้ำมันพืชร้อนเรียบร้อย เราก็ใส่พริกลงไปผัดเลยค่ะ พริกกับกระเทียมที่เราโขลกเมื่อกี้นะคะ ผัดจนกว่ากระเทียมจะหอมนะคะ ผัดจนกว่าจะได้กลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมโชยลงมาแตะจมูกเลยนะคะ นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาปลาหมึกลงค่ะ เดี๋ยวผัดให้หอมก่อนเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดจนหอมนะคะ กลิ่นขึ้นมาแล้วค่ะ ต่อไปเราก็มาใส่ปลาหมึกกันเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เอาน้ำออกสักหน่อยค่ะ บีบน้ำออกหน่อยนะคะเนาะ เดี๋ยวปลาหมึกอ่ะเขาจะมีน้ำออกมาอีกเนาะค่ะ ใส่ลงไป นี่ แล้วก็ทำการผัดนะคะ ให้เขาเข้ากันจ้า ต่อไปเราก็มาเติมเครื่องเลยค่ะ ซอสหอยนางรม ผงชูรส น้ำตาลทราย น้ำปลา ปลาหมึกเนี่ยเราจะผัดแป๊บเดียวค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะสุกไวมากเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปเราก็มาใส่ถั่วฝักยาวเนาะค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะมีน้ำออกมานะคะ มันน้ำมาจากปลาหมึกด้วยนะคะ อ่ะ ผัดไป เดี๋ยวเรามาชิมรสกันค่ะว่ารสชาติได้หรือยัง เรียบร้อย รสชาติได้แล้ว ปลาหมึกก็สุกเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าปลาหมึกเนี่ยเขาสุกไวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็มาใส่กะเพราลงไปค่ะ พอใส่กะเพราลงไปเราก็ปิดแก๊สนะคะ เพราะว่ากระทะของเราเนี่ยยังร้อนๆอยู่ค่ะ กะเพราเขาก็สามารถสุกได้นะคะ เราอย่าไปผัดนานเนาะค่ะ กะเพราเนี่ยเขาจะดำแล้วเขาก็จะเละจะเล็กอะค่ะ ไม่น่ารับประทาน เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จัดจานเสิร์ฟ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ สำหรับคลิปนี้ป้ากวางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากถูกใจคลิป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้ากวางด้วยนะคะ ป้ากวางจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของป้ากวาง สำหรับวันนี้โชคดีและสวัสดีจ้า
I never stop.